สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันในเรื่องคำและพยางค์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมานะคะ แล้วเขียนวันที่ครั้งที่แล้วก็เรื่องไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ พศ 2565 ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 3 นะคะ และเรื่องที่เราจะเรียนก็คือคำและพยางค์ ให้เด็กๆเขียนวันที่ครั้งที่และเรื่องให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการลับสมองก่อนเริ่มเรียนนะคะ ให้เด็กๆคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่ teacher แนบมานี้แล้วกลับมาเจอกันในสไลด์ถัดไปค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ลับสมองสนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำและพยางค์กันต่อเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของคำกันก่อนนะคะ คำคือการนำเสียงสระ พยัญชนะ ตัวสะกด และเสียงวรรณยุกต์มาผสมกัน ทำให้เกิดเป็นคำที่มีความหมาย อาจประกอบด้วยคำพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้ค่ะ ต่อไปก็เป็นความหมายของพยางค์นะคะ พยางค์จะหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาในแต่ละครั้ง จะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการนับคำและพยางค์กันค่ะ เด็กๆดูที่ภาพนี้นะคะ ภาพนี้คือคำว่านาใช่ไหมคะ คำว่านาเราจะนับเป็นหนึ่งคำและนับเป็นหนึ่งพยางค์แบบนี้ค่ะ นออานานะคะ มีความหมายใช่ไหมคะหนึ่งคำจะมีความหมายก็คือหมายถึงพื้นที่ที่ไว้สำหรับปลูกข้าวนะคะ และหนึ่งพยางค์ก็คือเราเปล่งเสียงคำว่านาออกมาหนึ่งครั้ง ก็เรียกว่ามีหนึ่งพยางค์ค่ะ ลองออกเสียงดูนะคะ นออานา อ่านว่านานะคะ มีหนึ่งคำหนึ่งพยางค์ค่ะ ต่อไปมาดูคำที่สองค่ะ คำว่านาที นาทีเป็นหนึ่งคำนะคะ หมายถึงหน่วยของเวลานะคะ และนาทีคำว่านาทีจะมีสองพยางค์เนื่องจากเราเปล่งเสียงออกมาสองครั้ง เด็กๆลองออกเสียงตามดูนะคะ นาที เห็นไหมคะคำว่านาทีมีสองพยางค์เพราะเราออกเปล่งเสียงออกมาสองครั้งค่ะ ต่อไปเรามาดูคำต่อไปค่ะคำว่านาฬิกานะคะ นาฬิกาคือหนึ่งคำ นาฬิกาคือหนึ่งคำแต่มีสามพยางค์เพราะว่าเราเปล่งเสียงออกมาสามครั้ง เด็กๆออกเสียงตาม teacher นะคะ นาฬิกา หรือเด็กๆจะใช้วิธีการเปล่งเสียงหนึ่งครั้งแล้วนับนิ้วตามก็ได้นะคะ เรานับนิ้วได้กี่ครั้งเปล่งเสียงตามก็จะมีเท่ากับจำนวนพยางค์นั่นเองนะคะ นาฬิกาก็มี3พยางค์นะคะ นับนิ้วตามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว teacher จะพาเด็กๆไปดูตัวอย่างคำต่างๆนะคะ ว่าคำที่ teacher ยกตัวอย่างมานั้นจะมีกี่พยางค์นะคะ ลองมาเดากันดูนะคะ เริ่มเลยค่ะ คำแรกค่ะ โรงเรียน โรงเรียนนะคะ โรงเรียนคือหนึ่งคำใช่ไหมคะ เด็กๆลองเดาดูซิว่า โรงเรียนนี้อ่านว่าโรงเรียนนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด2พยางค์เพราะเราออกเสียง2ครั้งนะคะ โรงเรียน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2ค่ะคำว่า ตลาด ตลาดอ่านว่า ตลาดนะคะ เราออกเสียงตลาดกี่ครั้งคะ2ครั้ง เพราะฉะนั้นคำว่าตลาดจะมี2พยางค์ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อที่3นะคะ ต่อไป ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดอ่านว่า ไม้บรรทัดนะคะ เวลาเราอ่านสะกดคำเราจะอ่านเป็นแบบนี้นะคะ ไม้บรรทัด เราเด็กๆลองเดาดูซิว่าไม้บรรทัดมีกี่พยางค์คะ ถูกต้องค่ะ มี3พยางค์นะคะ เราเปล่งเสียงออกมา3ครั้ง ไม้บรรทัด ถูกต้องค่ะ ต่อไปเรามาดูคำต่อไปค่ะคำว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์เราจะอ่านได้อย่างนี้ค่ะ โทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ เราเปล่งเสียงออกมากี่ครั้งคะ3ครั้งถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นโทรศัพท์คือ1คำที่มี3พยางค์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าสนามเด็กเล่นนะคะ เราสะกดได้แบบนี้ค่ะ สนามเด็กเล่น เด็กๆลองเดาซิว่ามีกี่พยางค์คะ ถูกต้องค่ะ เราเปล่งเสียงออกมา4ครั้ง เพราะฉะนั้นคำว่าสนามเด็กเล่น คือคำที่มี4พยางค์ค่ะ ต่อไปเป็นคำว่าโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลอ่านว่าโรงพยาบาล อ่านแบบนี้นะคะ เราเปล่งเสียงออกมากี่ครั้งคะลูก 4 ครั้ง เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลก็คือมี4พยางค์ค่ะ ต่อไปเป็นคำว่าห้างสรรพสินค้า เราอ่านแบบนี้ค่ะ ห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้า เด็กๆเปล่งเสียงออกมากี่ครั้งคะ 5 ครั้งถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นห้างสรรพสินค้ามี 5 พยางค์ค่ะ เรามาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ คำนี้นะคะคือคำว่าสถานีตำรวจ สถานีตำรวจนะคะ อ่านว่าสถานีตำรวจนะคะ อ่านแบบนี้นะ เด็กๆก็ลองนับนิ้วตามหรือเปล่งเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าสถานีตำรวจเปล่งเสียงออกมากี่ครั้ง เริ่มเลยค่ะ สถานีตำรวจนะคะ มีอยู่ 5 พยางค์ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราดูตัวอย่างคำที่มีหลายพยางค์ไปแล้วนะคะ ตั้งแต่2พยางค์ 3พยางค์ 4พยางค์นะคะ เด็กๆลองมา ร่วมด้วยช่วยคิดตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเริ่มร่วมด้วยช่วยคิดข้อที่1กันเลยนะคะ ข้อที่1ถามว่าคำว่ารถจักรยานยนต์มีกี่พยางค์กอไก่4พยางค์ขอไข่5พยางค์คอควาย6พยางค์เด็กๆลองนับนะคะ ออกเสียงเปล่งเสียงแล้วนับนิ้วตามได้เลยนะคะ ว่าคำว่ารถจักรยานยนต์มีกี่พยางค์ค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยก็คือ 5 พยางค์นะคะ รถจักรยานยนต์นะคะ มีทั้งหมด 5 พยางค์ถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่2นะคะ ร่วมด้วยช่วยคิดข้อที่2ถามว่าคำว่าจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการมีกี่พยางค์นะคะกอไก่4พยางค์ขอไข่5พยางค์คอควาย6พยางค์เด็กๆลองเปล่งเสียงออกมาแล้วนับนิ้วตามได้เลยค่ะ ตอบกี่พยางค์คะ ถูกต้องค่ะ6พยางค์นั่นเองนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีทั้งหมด6พยางค์ค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่3นะคะ ต่อไปเป็นข้อที่3คำว่าล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ มีกี่พยางค์เด็กๆลองเปล่งเสียงแล้วนับนิ้วตามนะคะกอไก่6พยางค์ขอไข่7พยางค์คอควาย8พยางค์เด็กๆลองนับนิ้วตามนะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เฉลยค่ะ มีทั้งหมด7พยางค์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆตอบถูกทุกข้อไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกทุกข้อแสดงว่าเด็กๆเข้าใจในเรื่องของคำและพยางค์นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเด็กๆมาช่วย teacher สรุปนะคะ เรื่องคำและพยางค์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ความหมายของคำนะคะ คำก็คือการนำเสียงสระ พยัญชนะ ตัวสะกด และเสียงวรรณยุกต์มาผสมกันนะคะทำให้เกิดเป็นคำที่มีความหมาย อาจจะประกอบไปด้วยคำพยางค์เดียว หรือหลายพยางค์ก็ได้นะคะ ส่วนพยางค์ก็คือเสียงที่เปล่งออกมาในแต่ละครั้ง จะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะจำง่ายๆเลยก็คือคำจะต้องมีความหมายนะคะ จะมีกี่พยางค์ก็ได้นะคะ แต่พยางค์นะคะ เปล่งเสียงออกมากี่ครั้งนะคะ มีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ เอาละต่อไปเป็นช่วงทำแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดเรื่องคำและพยางค์กันค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำนะคะ ที่มี2พยางค์3พยางค์4พยางค์นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ก็คือจะให้นักเรียนยกตัวอย่างคำนะคะคำที่มี2พยางค์คำที่มี3พยางค์คำที่มี4พยางค์นะคะ อย่างน้อย2คำนะคะ เด็กๆลองคิดและก็เขียนคำตามที่ teacher กำหนดว่าต้องมีกี่พยางค์มาให้ teacher ดูนะคะ เอาล่ะเด็กๆคะถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมตรวจเช็คความถูกต้องความเรียบร้อยนะคะ และวันนี้นะคะเด็กๆก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ ในเรื่องของคำและพยางค์วันนี้นะคะ thank you มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เด็กๆรับชมสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงถัดไป bye bye ค่ะ